โอบไฟเขียว ปรางแต่งตัวเซ็กซี่ได้เต็มที่เผยแต่งสวยให้แฟนดูคนเดียว กลายเป็นคู่รักที่หลายคนอิจฉาสำหรับคู่ของหนุ่ม โอบโอบนิธิ และสาว ปรางกัญญ์ณรัณ ที่ล่าสุดควงคู่กันออกมาเผยถึงเรื่องราวความรักพร้อมเคลียร์ประเด็นร้อนเรื่องการแต่งตัวของสาวปรางที่มักจะอวดความเซ็กซี่อยู่บ่อยๆ โดยหนุ่มโอบยืนยันว่าไม่ได้หวงและเข้าใจว่าเป็นความชอบส่วนตัวขอแค่ดูแลตัวเองดีๆก็พอ หนุ่มโอบเผยว่า จริงๆแล้วไม่ได้หวงเลยครับ เข้าใจว่าเป็นความชอบของเขาและเขาก็รู้ลิมิตของตัวเองดี ผมเชื่อใจปรางครับ ขอแค่ดูแลตัวเองดีๆก็พอ ด้านสาวปรางก็ยืนยันว่า ใช่ค่ะ จริงๆแล้วโอบเขาไม่ได้หวงเลย บางทีเขายังชมเลยว่าสวย แต่จะเป็นการบอกผ่านๆมากกว่าเช่นเวลาไปทำงานข้างนอก เขาก็จะบอกว่าชุดนี้แต่งให้เราดูคนเดียวนะ หัวเราะ ซึ่งปรางก็เข้าใจเขานะคะ และก็พยายามบอกเขาตลอดว่า ทุกอย่างที่ปรางแต่งตัวมันเป็นความชอบส่วนตัว แล้วปรางก็ระมัดระวังตัวเองดีอยู่แล้ว เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่เข้าใจกันสุดๆ แถมยังหวานกันออกสื่อแบบนี้ทำเอาแฟนๆ อิจฉาตาร้อนกันเป็นแถว